สวัสดีครับผม วันนี้นะครับเรามาดูล้อ Honda นะครับสต็อกล้อ Honda เรารวบรวมมาส่วนหนึ่งนะครับที่ท่านเห็นอยู่นี้นะฮะเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับเน้นย้ำเพราะว่าเราขายล้อเดิมป้ายแดงทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับมาดูตัวที่ 1 ก่อนเลยครับผม ตัวไหนครับ Honda Civic FE นะครับตัวนี้เป็นตัว RS นี่นะฮะตัว RS Civic FE นะครับตัวนี้สวยแล้วก็ขายดีกว่าที่ผมคิดนะฮะปกติผมคิดว่าขอบ
ครับ
17 เอ๊ะไม่น่าจะสู้ขอบ 18 ได้แต่ก็ไม่แน่เลยตัวนี้ขายดีเหมือนกันนะครับ ตัวต่อไป CRV Minor Change ขอบ 18 นะครับ เป็นล้อ CRV ขอบ 18 ที่สวยที่สุดตัวหนึ่งนะครับผมนะฮะขอบ 18 Minor Change นะครับของตัว G4 นะครับตัวต่อไปอันนี้จะเป็นตัว G6 เลย
ครับ
นะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะฮะก็เป็นขอบ 18 เหมือนกัน เรื่องลวดลายและสภาพไม่ต้องพูดถึงครับ ไม่ต้องพูดถึงนี่หมายถึงคือสภาพแบบ 99.99 เลยนะครับ แล้วก็ทางนี้ครับผมเป็นล้อ Accord ตัว G9 Minor Change
ครับ
และตัวนี้จะเป็นตัว Hybrid ด้วยนะครับผมนะฮะแน่นอนครับผมสภาพก็ยังโอเคอยู่นะฮะ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป โอ้ ตัวหายากเลยครับ Civic FD Modulo
ครับ
นะครับผมนะฮะตัวหายากขอบ 17 นะฮะตัวนี้นะครับล้อพวกนี้เนี่ยจริงๆสามารถใส่ได้กับรถหลายรุ่น และใส่สลับไปมาได้ เช่น Accord Civic CRV นะฮะพวกOdyssey นะครับหรืออะไรก็ตามที่เป็น 5 รู Honda
ครับผม
ใส่ด้วยกันได้สลับกันได้
ครับ
นะครับผมนะฮะอาจจะมีชื่อรุ่นรถบางอย่างที่ผมอาจจะยังไม่ได้พูดถึงก็ใส่สลับกันได้นะ ยกเว้นพวก City กับแจ๊ส
ครับครับ
นั่นเองนะครับ ต่อไปก็จะเป็น Accord ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปตัวหนึ่งของขอบ 17 เขา และเป็นตัวขอบ
ครับ
17 ที่มีราคาสูงสุด
ครับ
นะครับผมนะฮะสวนกันแล้วก็ HRV ขอบ 18 ครับ ใส่ CRV ก็ได้
ครับ
HRV ก็ดีนะครับผมนะฮะแล้วต่อไปก็จะเป็นอะไรครับ Accord G10 ตัวนี้จะเป็นตัว Hybrid ตัว Hybrid Tech ตัวท็อปของเขา นะครับผมนะฮะก็ มีเอกลักษณ์ดีนะครับในมุมมองส่วนตัวผมกลับชอบมากกว่าตัว G11 ซะด้วยซ้ำเดี๋ยวเราจะไปถึง G11
ครับ
นะครับผมนะแต่ว่าแต่ละคนชอบไม่เหมือนกัน แล้วก็โอ้อันนี้ก็เป็นตัวขายดีในอดีตเลยปัจจุบันก็ยังคงต่อเนื่อง
ครับ
Civic FCRS
ครับ
นะขายดีมากก็ทั้งรถยนต์ด้วยนะฮะทั้งล้อทั้งรถแล้วตัวนี้หายากแล้วด้วยนะครับ ต่อไปก็เป็น FD Dog อู้ นี่เรียกว่าล้อในตำนาน
ครับ
นะครับ Civic FD Dog Minor Change ขอบ 17 นะครับผมแล้วก็เป็นตัวนั้นจะเป็นตัวเขาเรียกว่ามันจะเป็นตัว
ครับ
จะเป็นตัว EL ตัว Minor Change และ
ใช่ครับ
ต้องเป็น Minor Change แล้วถึงจะได้ตัวนั้นมันจะเป็นคล้ายๆกับตัว RS แต่จะเป็นปัดเงา
ครับ
นะครับผมนะฮะอ่ะตัวต่อไป อันนี้นี่ยิ่งตำนานใหญ่เลย FD Dog ก่อน Minor Change
ครับ
นะครับเขาเรียกว่าตัว EP3 นะครับตัวนี้ต้องยอมรับว่าเป็นตัวที่หายากมากๆนะครับไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวกล้องเข้าไปก็โอเคอยู่ฮะเป็นตัวที่หายากมากๆจริงๆนะและล้อเบาพิเศษด้วยนะครับแล้วก็เป็นตัวอันนี้เป็น FC ก่อน Minor Change สีจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับแล้วก็เป็นตัว
ครับ
Modulo FC Cat ซึ่งหาไม่ได้อีกแล้ว หาไม่ได้อีกแล้วอันนั้นนะครับ หาไม่ได้อีกแล้ว แล้วก็เป็นอะไรครับ Accord Minor Change
ครับ
อีกตัวหนึ่งขอบ 18 นะฮะ อ่ะ ต่อไปเลยจะเป็นนู้นก็ได้ อ่ะ G11 นี่ไงที่ผมพูดไง แต่แล้วแต่มุมมองแล้วกัน ใครชอบตัวไหนมาเลือกตัวนั้น ผมขายให้ได้ทุกตัว ล้อพวกนี้เป็นล้อป้ายแดง ที่จริงมียางด้วยนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าเรารวบรวมเป็นล้อแม็ก บางทีที่เรามีไม่พอ เรารวบรวมเป็นล้อแม็กบ้าง บางคนอยากได้ยางป้ายแดง บางคนอยากได้ยางมือสอง บางคนอยากได้ยางใหม่ อ่ะ เรามาปรึกษากันนะครับ ตามงบประมาณที่ท่านต้องการ ล้อเก่ารับเทิร์นรับบัตรเครดิตผ่อนได้ 10 เดือน ต่างจังหวัดเราก็จะส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับต่อไปอู้อันนี้ตัวนี้ใครไม่รู้จักไม่ได้เลยนะครับ
ครับผม
Civic อะไรครับ RS ตัว eHEV
ครับ
ก็คือตัวคล้ายๆกับตัว Hybrid RS ของเขา
ครับ
สวยที่สุด ผมว่าสวยที่สุดตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็จบท้ายด้วย CRV ขอบ 18 G5 ครับผมนะครับ ท่านใดสนใจล้อเดิมป้ายแดงรุ่นอื่น ทักสอบถามโทรศัพท์มาได้ที่เบอร์ 0898118650 0898118650 มีล้อเดิมทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็น Honda Toyota Isuzu Mitsu Nissan นะครับ สวัสดีครับเอาให้ดูอีกสักรอบก่อนจะจบกล้องนะฮะ ให้ดูคร่าวๆอีกสักรอบ มีเยอะกว่านี้เน้นย้ำนะครับ รับเทิร์นล้อทุกรุ่นนะครับ รับบัตรเครดิตผ่อนได้ 10 เดือนต่างจังหวัดไม่ใช่ปัญหานะครับ หรือจะอยู่กรุงเทพปริมณฑลเราไปติดตั้งให้ถึงที่ก็ได้นะครับเรามีพี่แท็กซี่ใจดีจัดการให้
ครับ ครับ
นะครับผมสวัสดีอีกรอบนะครับ
ครับสวัสดีครับ